ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยแล้วในวันนี้เจ้าจักรพรรดิเด็กตัวร้ายก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่ามัวแต่พูดเลยครับเจิมตัวม่วงไปก่อนเลยคือตัวม่วงนี่คือหลายเดือนแล้วนะไม่ออกลูกแก้วอะไรให้เลยนี่โอ้โหเกลือจัดจ้า มาครับเราเปิดกันเลย เจ้าจักรพรรดิเด็ก มาดูกันซิว่าผมหายไปนานแล้วเกมนี้มันจะ ยังจะเกลือเหมือนเดิมอีกไหม ก็กิล FrenZy ของผมก็ได้ ยุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหกศูนย์เจ็ดตอนนี้ก็ไม่ไม่มีกิล FrenZy อยู่ละเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงก่อนที่ผมหายไปผมก็ยุบนั่นแหละมันเขาก็หายกันไปด้วยมันเหลือกันไม่กี่คนผมก็เลยยุบทิ้งนะครับผม ตอนนี้ก็ขอสุ่มเจ้าจักรพรรดิเด็กมาแบกทีมฝั่งฮีโร่ไปก่อนคือจักรพรรดิเด็กเป็นตัวคอแบบตัวแรกตัวใหม่ ตัวโคตรโหดตัวโคตรโคตรอันตรายนะครับผมก็ไม่ได้พูดนานก็ ลิ้นพันหน่อยนะครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่ออกไม่ออกสักทีไปครับอีกสิบใบเรามาดูกันว่าลูกแก้วหรือหินจะออกก่อนดูทรงแล้วน่าจะไม่ออกส้นตีนอะไรเลย ออกไหม หืมสีม่วงอลังช่าง โอ้ยชีต โอเคไม่ออก ไปกันต่อครับผมอีกสิบใบ จัดไปเฮ้ยมาละในที่สุด โอ้ยติดต่อติดต่อ มีแล้วนะครับผมคือด้านหนึ่งผมมีละ ชิวๆไปครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ออกอีกที ใบที่เท่าไหร่ มาเลย เออผมอยากจะบอกว่ากิจกรรม จี โฟร์ ผมอาจจะ ได้หรือไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมา เพิ่งรู้อะว่ามันแจก จี โฟร์ คือปกติผมก็จะเข้ามาแล้วก็ฟาร์มเล็กๆน้อยๆไงไม่ได้แบบตันพลังเยอะแยะ ก็แบบ เล่นชิวๆตาม quest รายวัน ไม่ได้ติดตามกิจกรรมอะไรเลย โอ้โห ชิลจัดช่วงนี้ เล่นวันๆแบบ ปล่อยจอยอะแบบเอาที่เราสนุกเอาที่เราไหวอะไม่ฝืนร่างกายไม่ฝืนแบบ ชีวิตตัวเองเมื่อก่อนนี่แบบ ต้องตั้งนาฬิกาเพื่อได้แบบรับช็อกโกแลตโอ้โห โคตรเถื่อนโคตรโหดโคตรอันตรายเดี๋ยวนี้คือ ใช้เพชรซื้อเอาชิลปล่อยจอยครับเวลร้อยชิวๆตึงๆนี่เป็นไง คือ ผมหายไปจนจนผมเวลร้อยอะตอนเนี้ย ร้อยแบบร้อยเป๊ะอือฮึ ก็ พูดมาก็นานแล้วนะยังไม่ออกอีกขออีกสรุปโอ้ยมาพอดี กว่าจะมาโอ้โหทำให้ผมแบบ เจ็บคอเลยโอ้โห มา ไปกันต่อครับผม ไปไปไป ไม่ออก เออ กี่ทีแล้วครับเนี่ยเดี๋ยว ลืมไปละกี่ทีโอ้ย สุ่มจม ทุย สุ่ม จนลืมอ่ะ เฮ้ยทอง ขอแบบ ลูกแก้ว แต่ทำไมมันได้ตัวบ่อยจังวะ หินดิเออตอนนี้ขาดหิน ขอหินขอหินฮีโร่ ขอไปดูก่อน ไปดูก่อนว่า สุ่มไปกี่ทีละ เฮ้ยนี่คือผมก็ล็อกอินทุกวันนะมาเล่นทุกวัน แค่แบบ ไม่ได้อันนี้เฉยๆติดตามกิจกรรม กี่ทีละ ฟืบหลับไปก่อน เดี๋ยว ร้อยสี่สิบขาดอีกสี่ที ไปไป นี่นี่นี่ พี่หมอส่งมาละคือ แชทกิวก็ยังอยู่นะผมก็ ปล่อยมันแบบ เป็นความทรงจำแบบใครที่ยังอยู่หกศูนย์เจ็ด แชทกิวเราก็ยังว่างยังแบบคุยกันอยู่ แต่ว่ากิวคือ ไม่ได้ละ มันท้อแท้ดูดูทีมหมอ โคตรตึง ดูเดี๋ยวผมส่งล่อไว้ก่อนรูป นี่ <laughs> เกลือแดก <laughs> หาเด็ก นี่ มันไงล่ะหาเด็กอยู่นี่ ไปกันต่อครับผมคุยเล่นกับหมอเสร็จ ต่อยไป กี่ทีแล้ววะ อ่าคือเมื่อกี้สุ่มไปหนึ่งทีแล้วก็หลังคุยกับหมออีกหนึ่งที อันนี้ สามใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ งง โอ้หมอพี่หมอทำผมงงอ่ะโอ้ลืม เดี๋ยว ขอสุ่มไปก่อน สีม่วง เฮ้ย มาวะ เอาจัดน่าจะครบแล้วหรือเปล่า โอเคครบการันตีร้อยแปดสิบ ไปครับ ตอนนี้มี สอง เฮ้ย เดี๋ยวปลุกตื่นไปปลุกตื่นกันเลยครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราไปปลุกตื่นกันเลย กดไหนวะนี่ไงกดนี่ เดี๋ยวปลดรูปภาพ กดผิดนี่ตรงอันนี้สิเจ็ดพันเจ็ด อันนี้ก็เจ็ดพันเจ็ด นี่ เจ็ดพันเจ็ดอีก บอกเยอะอยู่ อันนี้ล่ะปลุกตื่นบอกเท่าไหร่ บอกเท่าไหร่ครับผม ไม่น่าบวกแล้วหรือเปล่า น่าจะ โอเคครับผมในวันนี้ผมก็ได้จากกระพลัสเบส ยูราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับผม สำหรับเซิร์ฟหกศูนย์เจ็ดแห่ง One Punch Man ก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ